เอาล่ะ ได้เวลาไลฟ์แห่งชาติกันแล้วค่ะทุกคน สูงวัยต้องรู้ ทำไมอายุมากขึ้นถึงจุกเสียดท้องได้ง่าย นั่นสินะ ทำไม ทำไม นะ เขียนไว้ก่อน สูงวัยต้องรู้ ทำไมอายุมากขึ้นถึงจุกเสียดท้องได้ง่าย โอเค ทำไม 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 คุณหมอพริตตี้ด้วย เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเราเป็นใคร โน้ตบุ๊กอย่าเพิ่งปิดลูก เรียบร้อย เริ่มถ่ายทอดสด ก็จะหน้าสดๆ เฮ้ย ชีวิต มา ตั้งกล้องไลฟ์ไปก่อนนะจ๊ะทุกคน มีประชากรไม่มีประชากรไม่รู้ แต่ดิฉันตั้งกล้องไลฟ์ เป็นคนที่แบบตั้งกล้องได้ตลอดเวลา อะไรกันเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลยผู้หญิงคนนี้ โอ้ย วางขากล้องให้เรียบร้อย มันเหมือนเป็นคอมมิตเมนต์เลยนะจ๊ะเนี่ย เอาละ ทำตรแรมทำทำ ทำทำทำ เราจะมาดูกันว่าวันนี้จะมีกี่คนถ้วนนะจ๊ะ ดีนะฉากหลังไม่ล่อแหลม แต่ของลกเขิน อาย สูงวัยต้องรู้ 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 โอเค ผ่านไป 2 นาที หรือว่าจริงๆเราต้องไลฟ์ในทาง ฉัตรดาวจังวังกรนะ แต่จริงๆอยากไลฟ์ในแฟนเพจ Facebook อุ๊ย มีคนมาแล้ว สวัสดีค่ะ งั้นขออนุญาตเริ่มเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาชมกันนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ หมอดาวแพทย์หญิงฉัตรดาวจังวังกรนะคะ แล้วก็ขอแนะนำตัวค่ะ หมอเป็นแพทย์เฉพาะทางสาขาเวชศาสตร์ครอบครัวค่ะ และความตั้งใจค่ะ หมอจะไลฟ์ในเรื่องเกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุทุก 2 ทุ่มในวันอังคาร เหตุผลเพราะว่าวันอังคารเป็นวันเกิดของหมอแล้วก็ของคุณแม่ก็ขอมอบอุทิศบุญนี้นะจ๊ะให้แม่อ่ะ คราวนี้ก็คือมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพผู้สูงวัย ซึ่งหลายๆคนเนี่ยจริงๆไม่ต้องถึงขั้นสูงวัย ต้องย้ำนะคะว่าสูงวัยเนี่ยตามคำจำกัดความเนี่ยคืออายุ 60 ปี แต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะไม่ใช่ว่า 60 ปีแล้วสูงวัยนะคะ คือบางคนอาจจะมีอาการตั้งแต่ 40-50 ก็ได้ในเรื่องจุกเสียดท้องง่าย และถามว่ามันจะเป็นเรื่องของโรคมะเร็งได้ไหม หรือเป็นโรคหัวใจได้ไหมสวัสดีค่ะคุณชาย สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกท่านคุณฟ้าไฟนะคะ ต่อนะคะ ก็คือว่าต้องบอกเลยค่ะว่ามันเป็นอะไรที่เราต้องพึงระวังนะคะทุกคน คือบางครั้งเนี่ยเรานึกว่ามันคือจุกเสียดท้อง แต่จริงๆแล้วมันจะเป็นอาการของโรคหัวใจก็ได้ หมอดาวก็เลยตั้งใจแบบเรียบเรียงให้ฟังวันนี้ว่าโอเคทำไมผู้สูงวัยถึงจุกเสียดท้องได้ง่าย ประเด็นแรกเนาะ ประเด็นแรกเลย ประเด็นต่อมาก็คือว่าแล้วมันมีเรื่องราวอื่นๆที่บ่งบอกอะไรได้อีกถึงในเรื่องจุกเสียดท้องเรามาเริ่มกันเลยนะที่ประเด็น คือพอพวกเราอายุมากขึ้นนะคะ จริงๆอย่างที่บอกไปว่าไม่ใช่60นะคะ บางคนเนี่ยร่างกายเริ่มเสื่อมตั้งแต่อายุเลข4เลข5ก็เริ่มเสื่อมแล้วคราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าการทำงานของระบบทางเดินอาหารนะมันจะเสื่อมลง เสื่อมลงยังไงบ้าง ระบบการย่อยค่ะทุกคน การย่อยเนี่ยคือปกติแล้วลำไส้เราเนี่ยพอเวลาเรารับประทานอะไรเข้าไปนะคะทุกคน มันจะกรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับ แต่พอเราอายุมากขึ้นค่ะ ทำไมเราท้องอืดได้ง่าย การที่เราท้องอืดมันเกิดจากลำไส้เคลื่อนไหวช้าลง สวัสดีค่ะทางแฟนเพจ Facebook นะคะ ช้าลงคือแทนที่จะเหมือนไส้เดือนที่หยำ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 เร็วอะค่ะ มันจะเป็นไส้เดือนอืดๆอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกระเพาะอาหารบีบตัวช้าลง ลำไส้มันทำงานช้าลง บีบตัวช้าลงเนี่ย โอกาสที่อาหารเนี่ยจะเคลื่อนที่เนี่ยมันก็ช้าลง พอมันช้าลงค่ะ พวกเราในลำไส้ในทางเดินอาหารเนี่ยมันจะมีจุลินทรีย์ ซึ่งจุลินทรีย์เนี่ยเขาทำหน้าที่เหมือนกับว่า ช่วยย่อยอาหารด้วย แล้วก็มันก็จะเกิดการคั่งของลมเนาะ พอเกิดการคั่งของลม มันก็จะทำให้เราท้องอืดนั่นเองก็เป็นสาเหตุแรกนะคะ ก็คือว่ากระเพาะอาหารและลำไส้เคลื่อนไหวช้าลง จากการที่ อายุมากขึ้น สโลว์ เฉื่อยขึ้น โอเคป่ะ แล้วถ้าย้อนกลับอีกว่า เฮ้ย แล้วทำไมมันช้าลงอ่ะ ก็มาจากระบบประสาทค่ะ ระบบประสาทในร่างกายนั้นจะมีระบบประสาทชนิดที่เราควบคุมได้ อย่างเช่นหมอดาวขยับแขนขาอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ขยับมือขยับแขนเนี่ย อันนี้คือควบคุมได้ แบบสั่งการได้ กับระบบประสาทเขาเรียกว่าอัตโนมัติ คือมันทำเองของมัน ไอ้ตรงนี้มันเสื่อมลง พอระบบประสาทอัตโนมัติมันเสื่อมลง การเคลื่อนไหวของลำไส้ของกระเพาะอาหารมันก็เลยน้อยลงค่ะทุกคนเนาะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ย อย่างที่บอกไปว่ามันก็เกิดการสะสมของแก๊ส แก๊สก็คืออากาศอยู่ในช่องท้อง มันก็เลยจุกแน่นง่าย นอกจากนี้แล้วค่ะ การสร้างกรดค่ะทุกคน ในเวลาที่เรากินอาหารเข้าไปเนี่ย กินโปรตีนเข้าไปเนี่ย หมอดาวบอกเลยค่ะว่าโปรตีนส่วนหนึ่งเนี่ยจะถูกไปเป็นน้ำย่อยนะคะ เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยยิ่งกินอาหารกลุ่มโปรตีนน้อยลงค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือน้ำย่อยของคุณจะน้อยลงคราวนี้กลับมาค่ะ พอเราอายุมากขึ้นนั้นนะคะ น้ำย่อยเนี่ยมันจะน้อยทั้งปริมาณแล้วก็คุณภาพค่ะทุกคน คือคิดดูว่า เคลื่อนไหวของลำไส้ก็ช้าลงแล้ว สโลเฉื่อยแล้วใช่ปะคะ คราวนี้น้ำย่อยเนี่ยทั้งปริมาณก็ถอยลง คุณภาพในการย่อยก็ด้อยลง ดังนั้นค่ะ พอเราอ่ะถ้าเป็นรุ่นใหญ่อายุอ่ะ60 แล้วอย่างที่บอกนะ 40-50 พอเรากินข้าวไม่ละเอียดอะค่ะ เหมือนกับเคี้ยว สมมติว่ากินคอหมูย่างอ่ะง่ายๆกินคอหมูย่าง แล้วเราเนี่ยรีบๆเคี้ยวๆๆๆแล้วก็กลืน สิ่งที่เกิดขึ้นคือทำไมมันย่อยยากจังวะ ทำไมมันอืดง่ายจังวะ นึกออกไหมคะ มันจะแบบเราจะรู้สึกอึดอัดมากเลย เพราะอะไรคะ เพราะว่า ตัวน้ำย่อยมันด้อยทั้งปริมาณและคุณภาพ ประกอบกับลำไส้เคลื่อนไหวช้าลงอีกค่ะ คลุกเคล้าอาหารช้าลงอีกเนาะ ก็จะเกิดแก๊สในช่องท้องอ่ะ 2 ประเด็นแล้วนะคะทุกคน เราพูดถึงเรื่องของว่าสาเหตุที่ทำไมคนอายุมากขึ้นและยิ่งถ้าเป็นผู้สูงวัยเนี่ยถึงจุกเสียดง่าย และผู้สูงวัยเนี่ยพอเราอายุมากขึ้นนะคะ จะเบื่ออาหารจะไม่ค่อยกินอาหารกลุ่มโปรตีนกัน เพราะกินแล้วอ่ะสมมติอย่างเงี้ยเอาคุณน้าคุณป้าคุณอาเนี่ยกินไม่ต้องคอหมูย่างหรอกค่ะ แค่ไก่อย่างเงี้ยกินชิ้นไก่เข้าไป เฮ้ยมันอืดอ่ะ มันเลยเป็นวงจรอุบาทว่าถ้ากินเนื้อสัตว์โปรตีนมันย่อยยากงั้นฉันไม่กิน พอไม่กินปุ๊บร่างกายก็ไม่มีโปรตีนเอาไปสร้างน้ำย่อยอีก นึกออกไหมมันเป็นวงจรอุบาท นอกจากนี้ยังไม่จบไม่หมดแค่นั้นไม่จบไม่สิ้นค่ะ พอเราอายุมากขึ้นค่ะทุกคนค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ คืออย่างนี้นะคะ ทุกคนนั่งมองหน้าหมอดาวนะคะ นั่งมองดีๆนะคะ เราเนี่ยหมอดาวมีปากใช่ไหมคะ ทุกคนก็มีปากเนาะ แล้วก็จะมีลำคอใช่ไหมคะ พอไปถึงลำคอแล้วค่ะทุกคน ตรงนี้ค่ะบริเวณตรงกลางหน้าอกเราอะค่ะ มันจะมีกล้ามเนื้อหูรูดค่ะทุกคน กล้ามเนื้อหูรูดอะเหมือนกับจริงๆทุกคนก็น่าจะเข้าใจเนาะหูรูดอะเนาะ เหมือนกับไอ้ตัวที่แบบเป็นยางที่ยืดหยุ่นนะคะทุกคน มันจะด้อยลงอีกค่ะ กล้ามเนื้อเนี่ยมันจะด้อยลงก็คือยังไง กล้ามเนื้อหูรูดเนี่ยมันก็จะผ่อนคลายลงเหมือนหนังสติ๊กค่ะ ที่อายุยาวนานขึ้นก็หย่อนลง พอหย่อนลงค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพอเรามีลมใช่ไหมทุกคน เรามีลมอยู่ในทางเดินอาหาร อาหารเราก็ไม่ย่อย ทำยังไงดี ลมมันหาทางจะออกค่ะทุกคน มันก็ดันเอิบ เพราะฉะนั้นน่ะ เอางี้ง่ายๆเลยค่ะทุกคนค่ะ หมอดาวอะไปวัดแห่งหนึ่งค่ะ อันนี้บอกเลยค่ะ หมอดาวเป็นภาพติดตามาก เป็นวัดใบ้ให้ค่ะ อยู่แถว โอ้ย เกือบหลุดชื่อ อยู่แถวปากเกร็ดค่ะ เป็นวัดที่แบบเขาจะเทศกันทุกวันอาทิตย์ และตอนเด็กๆค่ะ หมอดาวก็จะชอบแบบไปนั่งฟัง คือดูเป็นคนดีนะ แต่จริงๆคือคุณแม่ค่ะ คุณแม่ลากไปทำบุญ แล้วก็ไปนั่งฟังพระเทศน์ มันก็จะเป็นลานกว้างๆลานหิน ถ้าใครอยู่แถวปากเกร็ดจะรู้พอรู้ละวัดอะไร เชื่อไหมคะว่าหมอดาวอ่ะมีแบบไปนั่งฟังพระ แต่หมอดาวไม่ได้ฟังพระ เพราะอะไรรู้ไหมคะ หมอดาวไปนั่งฟังคุณน้าข้างๆเขานั่งเลอค่ะทุกคนค่ะ คือเขานั่งฟังพระเทศไป คือขอโทษเลยนะ มันดูบาปมากเลยนะ แต่เราก็แบบพระก็เทศไป คุณน้าผู้หญิงเขาก็ นั่งสักพัก เอิบ แล้วก็แบบน้าเขาเป็นอะไรวะ ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดน้าเขาน่าจะอายุประมาณ60กว่าอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ทำไมมันเลอจังเอิบเอิบ พอโตขึ้นมาค่ะทุกคน พอเรียนหมอค่ะ ก็เลยทำให้รู้ว่า อ๋อ เพราะกล้ามเนื้อหูรูดเนี่ยมันหย่อน พอมันหย่อนใช่ไหมคะ เรามีลมอยู่ในทางเดินอาหาร มันก็ดันปรึสขึ้นมาค่ะ มันก็จะทำให้เรอเอิบเอิบ ก็เลยดู อ๋อ เขาไม่ได้อยากจะตั้งใจที่จะเรอ หรือว่าบุคลิกแบบไม่ได้อยากให้เสียหรอกนะ แต่นี่ไง เนาะ มันก็จะทำให้เสียบุคลิกภาพไปด้วย นอกจากนี้นะคะ มันมีพฤติกรรมเสี่ยงค่ะ ยังมีพฤติกรรมเสี่ยงที่ทำให้จุกเสียดแน่นท้องง่ายนะทุกคน การที่เราเนี่ย อันนี้ไม่ต้องแบบผู้สูงวัยนะ เป็นแบบวัยคนทำงานก็ได้ หรือว่าแบบอย่างเช่นแบบเราไปตี้กันเนี่ย ตี้ก็คือปาร์ตี้เนาะ แบบว่า เรามักจะกินดื่มเที่ยวเล่นเฮฮาใช่ไหมคะ พูดคุยขณะรับประทานอาหาร การที่เราเนี่ยพูดคุยไปด้วยเนี่ย มันจะทำให้เรากินเร็ว เพราะเรารีบเคี้ยวแล้วรีบคุยค่ะ เดี๋ยวแย่งเพื่อนคุยไม่ทันใช่ไหมคะ แล้วก็เราก็จะเคี้ยวไม่ละเอียด มันเป็นวงจรอุบาทเลย อยากจะคุย อยากจะพูดลมเข้าปากด้วย เคี้ยวก็ไม่ละเอียดใช่ไหมคะ เคี้ยวไม่ละเอียดแล้ว แล้วก็แบบกินเร็วด้วย กลืนเร็วด้วย และอย่างเมื่อกี้ที่บอกไปพอเราอายุมากขึ้นค่ะ ในทางเดินอาหารของเรา น้ำย่อยก็ด้อยทั้งปริมาณและคุณภาพใช่ไหมคะ ทางเดินอาหารก็ขยับช้า โอ้โห คราวนี้ลมเข้าในอากาศเนี่ยค่ะ ลมเข้าในทางเดินอาหารบันเทิงเริงรมย์เลยค่ะทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไม ถ้ามีพฤติกรรมเสี่ยงก็คือชอบพูดชอบคุย party boy party girl party woman party man คือพี่ๆรุ่นใหญ่ 50-60 ชอบปาร์ตี้อย่างนี้ใช่ไหมคะ แบบบางคนเนี่ยมีสังสรรค์กับเพื่อนร้องเพลงคาราโอเกะกินไปด้วยร้องเพลงไปด้วยเนี่ย ก็จะจุกเสียดท้องอืดย่อยยาก มันก็จะจุกเสียดได้ง่ายนั่นเอง นอกจากนี้ยังไม่จบแค่นั้นนะ อันนี้ตั้งใจฟังดีๆนะ การที่จุกเสียดแน่นท้องค่ะ มาจากการดื่มน้ำ การดื่มน้ำยังไง เดี๋ยวนะ ขอดื่มน้ำนิดนึงนะทุกคน พูดเยอะแล้วแอบหิวน้ำ คือการดื่มน้ำผลจริงๆค่ะ คือเวลาที่เรารับประทานอาหารนะคะ ทุกคนย้ำค่ะ เวลาที่รับประทานอาหารดื่มน้ำเปล่าให้น้อยที่สุด คือกลั้วคอน้อยๆ บางคนอุ้ยดื่มน้ำกินข้าวคำน้ำคำ อันนี้คือผิดนะคะ เพราะการดื่มน้ำค่ะ ในจังหวะที่รับประทานอาหารหรือว่าหลังรับประทานอาหารก็คือหลังกินข้าวเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราค่ะ ก็คือว่ามันจะทำให้ น้ำย่อยนะคะ เจือจางลงไปอีกนะคะ การคลุกเคล้าอาหารเราก็เองคิดเองเออเองไงคะว่าอุ้ยถ้าดื่มน้ำในระหว่างทานอาหารเนี่ย หรือแบบทานอาหารเสร็จแล้วดื่มน้ำโอ้มันจะต้องช่วยคลุกเคล้าย่อย no ไม่ใช่เลยค่ะ ตรงกันข้ามเลยค่ะ การดื่มน้ำ ในจังหวะที่เรารับประทานอาหารข้าวคำน้ำคำนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือน้ำตัวดีเนี่ยแหละจะไปย่อยทำให้น้ำย่อยเจือจาง การดื่มน้ำที่ถูกต้องนะทุกคนเดี๋ยวขอเอาสลากออกก่อนเดี๋ยวทุกคนจะรู้ว่ายี่ห้ออะไรเนาะ ก็จริงๆก็กินได้หลายยี่ห้อแหละค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเป็นการโฆษณานะคะเดี๋ยวมันจะดูแล้วผิดกฎหมายผิดบาป คือการดื่มน้ำค่ะทุกคนค่ะ จะต้องดื่มน้ำในช่วงจังหวะที่เราไม่ได้รับประทานอาหารนะคะ ก็คือจิบน้อยๆจะจิบบ่อยๆขออนุญาตให้ดูนะคะ จริงๆเนียนค่ะคือหิวน้ำนะคะโอเคนะคะดังนั้นการดื่มน้ำนะคะจิบน้ำก็คือจิบน้อยๆจิบบ่อยๆแต่ไม่ใช่ช่วงรับประทานอาหารเพราะจะทำให้เราเนี่ยจุกเสียดท้องได้ง่ายนะคะพี่ๆรุ่นใหญ่ค่ะ ยังไม่จบค่ะยังไม่จบ หลายคนค่ะหลายคนจะมีพฤติกรรมแบบนี้ตอนนี้2ทุ่มใช่ไหมคะหมอดาวจะบอกคนไข้หมอดาวทุกคนค่ะทุกคนว่าพี่ๆคะ ห้ามเอนหลังหลังรับประทานอาหารค่ะหมายความว่าไงหมายความว่า รับประทานอาหารเสร็จนะคะกรุณานั่งตัวตรงค่ะนั่งค่ะ รับประทานอาหารที่ดีนะคะแนะนำว่าอย่างเช่นทานช่วง7โมง เที่ยงนะคะแล้วก็6โมงเย็นเพราะถ้าเราจะนอน4ทุ่มเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย6โมงเย็นเรารับประทานอาหารอะไรให้เสร็จ ตีต่างไปว่าเอาไม่เกินทุ่มหนึ่งแล้วกันเพราะถ้าเราจะนอน4ทุ่มเพราะอะไรคะเพราะถ้าเราเนี่ยนอน4ทุ่มแล้วแบบช่วงเวลาเนี้ยอย่าง2ทุ่มเนี่ยกินเสร็จเนี่ยตอนนี้นั่งกินทุเรียนอยู่ดูหมอดาวไปด้วยนั่งกินทุเรียนไปด้วยแล้วคุณก็แบบเอนกายแล้วสักพักนอนเนี่ย จำได้ไหมเมื่อกี้หมอดาวบอกแล้วเรามีเรื่องของกล้ามเนื้อหูรูดที่มันหย่อนคล้อยพอเราอายุมากขึ้นมันหย่อนคล้อยตามวัยใช่ไหมคะ กินทุเรียนค่ะกินเสร็จนั่งดูหมอดาวโอ้ยสบายใจหมอดาวก็ไลฟ์ไปเหอะเธอฉันก็นั่งกินทุเรียนพอพิงไปสักพักเอิบเพราะอะไรคะกล้ามเนื้อหูรูดมันหย่อนค่ะทุกคนมันก็เอิบขึ้นมาได้ ดังนั้นพฤติกรรมเสี่ยงก็มีส่วนทำให้รุ่นใหญ่ไฟกระพริบและย้ำว่าไม่ใช่แค่คนอายุ60ค่ะคนอายุ40-50ก็จะจุกเสียดแน่นท้องได้ คราวนี้คำถามคือแล้วจะทำอย่างไรกับชีวิตดีนะคะก็ต้องแน่นอนกลับมาปรับพฤติกรรมค่ะตั้งแต่การดื่มน้ำไม่รับประทานไม่ดื่มน้ำขณะที่เรารับประทานอาหารถูกไหมคะ เคี้ยวนะคะเคี้ยวให้ละเอียด แล้วก็ไม่พูดคุยไปด้วยก็คือโอ้มีมารยาทที่ดีคือไม่ใช่โอ้ฉันเป็นผู้ดีตีนแดงไม่คุยกับใครเลยไม่ใช่ค่ะแต่อย่างที่คุณแม่เราสอนเราในวัยเด็กก็เพราะอย่างนี้แหละค่ะว่าเคี้ยวเนี่ยนอกจากจะสำลักแล้วใช่ไหมคะพออายุมากขึ้นสำลักง่ายขึ้นด้วย มันจะทำให้ลมเข้าท้องด้วยทำให้เคี้ยวไม่ละเอียดด้วยถ้าพูดไปด้วยกินไปด้วยเฮฮาปาร์ตี้ร้องเพลงคาราโอเกะไปด้วยใช่ไหมคะนอกจากนี้แล้วย้ำนะคะว่าปรับพฤติกรรมในเรื่องอะไรอีกในเรื่องของกินให้เร็วขึ้นเพราะถ้ากินแล้วนอนเลยเนี่ยหรือว่าเอนหลังปุ๊บกล้ามเนื้อหูรูดหย่อนก็ทำให้แบบว่าเลอเอิบเอิบแล้วก็ทำให้มีส่วนในการเรื่องจุกเสียดท้องอันนี้ก็เป็นเรื่องราวหนึ่งคือถึงแม้มันลมระบายก็จริงแต่มันก็จุกเสียดท้องได้นะ คราวนี้กลับมานะคะทุกคนวิธีการดูแลค่ะแน่นอนหมอดาวไม่ใช่มาพูดแค่ปัญหาชีวิตแล้วก็ลาจากไปหลอกให้อยากแล้วจากไม่ใช่สไตล์หมอดาวนะคะแต่หมอดาวจะเน้นย้ำว่าปรับพฤติกรรมของเราก่อนนะคะว่าพฤติกรรมในการกินระหว่างรับประทานอาหารนะและการเคี้ยวให้ละเอียดมากขึ้นกินน้อยๆแต่กินบ่อยๆค่ะผู้สูงอายุทั้งหลายค่ะพี่ๆรุ่นใหญ่ค่ะเพราะว่าถ้าเราเนี่ยกินมื้อใหญ่บักเอกเนี่ยบุฟเฟ่ไม่เหมาะกับผู้สูงอายุนะคะโอเคไว้ เราโอเคกันนะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าพอเรากินมื้อใหญ่ๆเนี่ยกระเพาะอาหารโอ้โหใหญ่โอย่อยยากเคลื่อนไหวลำไส้ยากอากาศแก๊สยิ่งคั่งดังนั้นค่ะรุ่นใหญ่อาจจะต้องกินเหมือนคนท้องค่ะคือกินน้อยๆแต่กินบ่อยๆไม่ใช่กินจุบจิบนะคะทุกคนเช่น อาหารเช้ากลางวันเย็น แล้วก็ระหว่างทางก็คือมี มื้อระหว่างทางจุ๊บจิ๊บนิดนึง มื้อสายเขาเรียกว่าอะไรนะ มันมี brunch ใช่ไหมbreakfast lunch breakfast คืออาหารเช้า lunch คืออาหารกลางวันbrunch นะคะ ไม่ได้กระแดะแต่อย่างใดก็คือมื้อระหว่างวันนั่นเอง แล้วก็มีอะไรนะ lunch กับ dinner เขาเรียกว่าอะไรนะ ladder เหรอ ladder นั่นบันไดไม่ใช่ lunch กับ dinner นั่นแหละ มื้อ supper อ่ะ supper มื้อระหว่างตรงนี้ก็อาจจะเป็นลักษณะว่าโอเค อย่างเช่นผลไม้เนี่ยแทนที่พี่ๆรุ่นใหญ่เนี่ยจะกินหลังรับประทานอาหารทันที พี่ๆก็เก็บเอาไว้กินฉันกินส้มดีกว่าวันนี้ก็ปอกส้มกินช่วงแบบประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามเนาะ นอกจากนี้แล้วชนิดอาหารมีผลนะคะพี่ๆค่ะ เปรี้ยวเผ็ดหวานมันเค็ม ไม่ใช่แค่เผ็ดนะคะ จะทำให้จุกเสียดได้ง่ายขึ้น อาหารรสจัด อาหารใต้ โอ้ ถึงเครื่องถึงรสถึงพริกถึงขิงอย่างเงี้ยนะคะ รวมไปถึงอาหารทอดค่ะ ก็จะทำให้จุกเสียดแน่นท้องง่าย ก็ต้องเป็นต้มตุ๋นนึ่งลวกนะคะพี่ๆ นอกจากนี้ยัง มีตัวช่วยอย่างเช่นการใช้กลุ่มเขาเรียกว่า probiotics probiotics ก็คือจุลินทรีย์ชนิดดีก็มีขายตามท้องตลาดทั่วไปอย่างเงี้ย ก็จะมีส่วนช่วยในการปรับสมดุลลำไส้นะโอเค นอกจากนี้ค่ะสมุนไพรที่บางท่านอาจจะ ฉันอยากจะกินเป็นแบบสมุนไพรแต่ต้องย้ำสมุนไพรเนี่ยคือกินกระจุบกระจิบนะคะ ไม่ใช่กินเอาเป็นเอาตายแบบเป็นอาหารหลักนะคะ อย่างเช่นว่าพี่ๆอาจจะชงน้ำขิงซึ่งน้ำขิงอาจจะจิบในระหว่างมื้อระหว่างวัน ไม่ใช่มาจิบน้ำขิงหลังกินอาหารทันทีไม่ใช่นะคะ เพราะสุดท้ายน้ำขิงก็คือน้ำก็จะทำให้น้ำย่อยเนี่ยมันเจือจางไปอีกเนาะ นอกจากนี้ค่ะก็ขมิ้นมะนาวก็มีส่วนช่วยหรือว่าอาจจะรับประทานอาหารกลุ่มที่มีส่วนผสมของขิงส่วนผสมของมะนาวนะคะ ก็จะมีส่วนช่วยในการย่อยแต่อย่างที่บอกค่ะไม่ใช่กินเอาเป็นเอาตายเนาะโอเค เอาล่ะคราวนี้เราพูดถึงจุกเสียดแน่นท้องกันนะ มันจะมีอีกนิดนึงค่ะพี่ๆขาอันนี้อยากให้ฟังให้จบเลยนะ คือเมื่อกี้เนี่ยที่หมอดาวเกริ่นไปเนาะก็คือเรื่องจุกเสียดแน่นท้องเนี่ยสาเหตุเกิดจากอะไรถ้าใครยังฟังไม่ทันนะคะ ขอนิดนึงนะ ทุกคนที่ฟังทันก็ถือว่าทวนความรู้ด้วย จุกเสียดแน่นท้องเกิดจากการเคลื่อนไหวของลำไส้กระเพาะอาหารที่มันช้ามันเฉื่อยลงจากระบบประสาทอัตโนมัติพอเราอายุมากขึ้นมันก็ช้าเฉื่อยก็ทำให้เกิดการคั่งของแก๊สของอากาศเนาะแล้วก็กล้ามเนื้อหูรูดเนี่ย ในร่างกายก็เสื่อมลงก็จะทำให้เรอเอิบออกมาได้ง่ายขึ้นเสียบุคลิกด้วยทำให้เกิดกรดไหลย้อนด้วยเนาะแล้วก็ น้ำย่อยนะคะก็ด้อยทั้งปริมาณและคุณภาพคราวนี้นิดนึงค่ะมันเกี่ยวกับเรื่องหัวใจนะคะ หลายคนค่ะ จะมีอาการจุกเสียดแน่นท้องซึ่งเป็นสัญญาณเตือนอันนึงเหมือนกันว่าเป็นเรื่องของภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะคะ โอเคค่ะพี่ชัยบอกทำงานที่ไหนครับขออนุญาตค่ะก็ตอนนี้ถ้าตรวจที่โรงพยาบาลหมอตรวจที่รามาธิบดีแต่ตรวจให้บุคลากรมหิดลนะคะไม่ได้ตรวจให้บุคคลทั่วไปขอโทษด้วยแต่ไม่เป็นไรนะคะหาคุณหมอที่ไหนก็ได้คุณหมอที่ไหนก็ได้จริงๆนะคะอันนี้ถือว่าเล่าสู่กันฟังเนาะเพราะว่า ถึงแม้เป็นบุคลากรก็คือเป็นคนไข้ของหมอดาวเนี่ยแหละก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะ โอเค นิดนึงค่ะ จุกเสียดแน่นท้องนะคะ มาจากระบบทางเดินอาหารหรือว่าระบบหายใจและโทษค่ะ ระบบหัวใจและหลอดเลือด อันนี้ต้องเน้นย้ำอยากให้ฟังให้ดูนะคะ คืออันนี้เป็นประสบการณ์ตรงค่ะทุกคนค่ะ ในสมัยตอนที่หมอดาวอยู่ชั้นป.5 นะคะ ทุกคนจะรู้อายุหมอดาวเลย ถ้าบวกลบคูณหารได้นะจ๊ะ นั่นคือปี 2535 ค่ะ คุณยายหมอดาวเสียค่ะ คุณยายหมอดาวเสีย ถามว่าทำไมจำได้ เพราะว่าหมอดาวต้องตัดผมยาว แล้วก็เป็นผมสั้น <laughs> แล้วเกี่ยวอะไรกับคุณยาย เดี๋ยวกลับมาก่อน กลับมาเรื่องคุณยายก่อน ที่จำได้แม่นนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าคุณยายหมอดาวเนี่ยเสียด้วยภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ซึ่งคุณยายบ่นค่ะ นั่งบ่นตลอดทั้งเย็นเลยจนถึงกลางดึกว่า โหย แน่นท้องมากเลย เสียดท้องมากเลย แล้วตอนนั้นจำได้เลยค่ะ คุณแม่เนี่ยให้คุณแม่เป็นพยาบาลเนาะ คุณแม่ก็แบบ โอ๊ย สงสัยกินทุเรียนมั้ง หรือว่ากินเนี่ย น่าจะประมาณอย่างเงี้ยแหละ ทุเรียนหรือขนุนหรืออะไรของคุณยายเขาเนาะ เราก็นั่งฟังอยู่ค่ะ เราก็นั่งฟังเพราะตอนนั้นคุณยายเนี่ยพักอยู่ที่บ้าน ซึ่งคุณแม่เป็นพยาบาล แล้วก็ตัวเองก็นั่งฟังอยู่ด้วย เราก็ได้ยินว่า โอเค งั้นกินยาขับลม ยาขับลมเนาะ ไซเมติโคน กินยาแก้จุกเสียดแน่นท้องไปนะแต่คุณยายก็จะบ่นเอิบๆตลอดค่ะ จนกระทั่งอาการกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดของคุณยายค่ะ เกิดขึ้นประมาณช่วงประมาณ 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม คือหมอดาวจำได้เลย คือเหมือนกับแบบแกแบบโอ๊ยแน่นไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว แม่ก็เลยต้องนำส่งโรงพยาบาลฉุกเฉินเลย แล้วก็เข้า CCU ก็คือเป็นแบบ เป็นเรื่องของหอผู้ป่วยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทางระบบหัวใจและหลอดเลือดกระทันหันเลยเนาะ คราวนี้ย้อนกลับมาค่ะ อาการของคุณยายเนี่ยจำได้เลยว่าคุณยายเนี่ยจุกเสียดแน่นท้องบริเวณตรงกลางค่ะ ก็คือบริเวณตรงลิ้นปี่ตรงกลางเลย แล้วก็คุณยายเนี่ยคือรับประทานยาแล้ว คือตอนนี้เป็นหมอแล้วไงก็เลยรู้นะคะ รับประทานยาแล้วก็ไม่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพี่ๆรุ่นใหญ่ที่อายุจริงๆไม่ต้อง 60 นะคะ 40-50 ค่ะ ถ้าท่านมีปัจจัยเรื่องเบาหวานไขมันความดัน เบาหวานคือน้ำตาลในเลือดสูง ไขมันในเลือดสูง อย่าหลอกตัวเองกันนะคะทุกคน ความดันโลหิตสูงด้วย สิ่งเหล่านี้ถามว่าทำไมคุณหมอถึงด่าเอาบ่นเอาทุกวัน เพราะโรคเหล่านี้ค่ะทุกคนค่ะ มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบหัวใจและหลอดเลือด คุณหมอเขาเลยดุเรา เขาดุเราด้วยความหวังดีนะทุกคนแต่หมอดาวไม่ค่อยดุหรอก หมอดาวชอบแบบ ชอบชวนคุยมากกว่านะแหมไม่ใช่อะไรต่อ นี่ชอบนอกเรื่องทุกคนค่ะ ฟังดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ การที่คุณมีอาการจุกเสียดแน่นท้องตรงกลางท้องแล้วคุณกินยาระบาย ยาขับลม ไปซื้อร้านสะดวกซื้อแล้ว คุณกินยาลดกรดแล้ว 2-3 ชั่วโมงคุณไม่ดีขึ้น ถ้าคุณอายุ 40 หมอดาวให้ 40 ขึ้นไป มีเบาหวานไขมันความดัน คุณผู้หญิงหมดประจำเดือนแน่นอนมีความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่อาการมักจะเป็นช่วงกลางคืน ถ้าเป็นเนี่ยอย่างคุณยายหมอดาวเนี่ยช่วงหัวค่ำแล้วลืมบอกไปคุณยายก็เสียไปนะคะ ในอีก 2-3 วันถัดมาก็คือเนี่ยแหละค่ะโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเนาะเสียในวัย80 82 นะถ้าจำไม่ผิดอันนี้ใบเลขเล็กน้อยก็หวยออกไปแล้วนะคะ 91 กลับมานะคะ แล้วก็เมื่อกี้บอกแล้วเนาะประวัติเสี่ยงก็คือว่าถ้ามีเรื่องของโรคร่วมNCD ก็คือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังความดันเบาหวานไขมันสูบบุหรี่อ้วนแน่นอนค่ะ คุณก็มีโอกาสที่จะแทนที่จุกเสียดแน่นท้องนี้เอ้ยไม่ใช่กระเพาะอาจจะเป็นโรคหัวใจหรือเปล่า และยังมีอาการเหล่านี้นะทุกคนฟังให้ดีๆ เหงื่อแตก ใจสั่น รู้สึกสวอยสวอยถ้าเป็นคนอีสานเนาะสวอยสวอยวิววิวนะคะ บางท่านเนี่ย มีอาการเหมือนกับว่าคือถ้าจุกเสียดแน่นท้องเนี่ยเหมือนกับเป็นขึ้นมาแล้วมันไม่ได้สัมพันธ์กับมื้ออาหารนะแบบนั่งๆอยู่ก็เฮ้ยเอาก็เป็นว่ะยิ่งเดินเร็วยิ่งไปทำอะไรหยิบของยกของหนักเอาเป็น อันนี้อาจจะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ดังนั้นถ้าใครมีอาการจุกเสียดตรงนี้ให้สังเกตตัวเองดีๆ ถ้าไม่หายนะคะ อยู่คนเดียวเปล่าเปลี่ยวอุรา 1669 ค่ะ ก็โทรไป แล้วก็แจ้งอาการว่ามีจุกเสียดแน่นท้อง แต่อย่าโทรไปเล่นนะ อย่าเอานอยนะทุกคนมันบาปนะ จุกเสียดแน่นท้องแล้วก็เนี่ยลองกินยาขับลมแล้วค่ะไม่ดีขึ้นนะคะ กินยาลดกรดไม่ดีขึ้น และถ้ามีจุกเสียดแน่นท้อง และมีอาการร้าวค่ะ ร้าวไปที่ด้านซ้ายระยางซ้ายก็คือไปที่แขนหรือกรามด้านซ้ายนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดได้เนาะก็คือพวกเส้นเลือดหัวใจมีปัญหาได้ โอเค วันนี้ตึงดึงดึงใช้เวลาไลฟ์นะคะ ประมาณ 20 กว่านาทีก็ตรงกับเจตจำนงที่ไม่อยากให้ทุกคนนอนดึกเนาะการดูตรงจุดนี้นะ ทุกคนก็จะได้ความรู้ได้สาระ แล้วก็เดี๋ยว3 ทุ่ม recommend ว่าปิดหน้าจอมือถือกัน แล้วก็เตรียมนอนก็จะได้นอนหลับฝันดี และสำหรับ YouTube นะคะ ตรงนี้ที่หมอดาวไลฟ์ไปนะจะอยู่ในช่อง YouTube สามารถเปิดดู rerun ได้นะคะ ส่วนแฟนเพจ Facebook หมอดาววักเว้นวรรคด้วยนะคะ ความรู้คู่ครอบครัวเขาก็จะมีเหมือนกัน แต่ว่าเขาจะอยู่ได้ไม่นานเนาะ ติดตามหมอดาวได้นะคะ TNN Health ค่ะ หมอดาวเป็นผู้ดำเนินรายการ TNN Health TNN ช่อง 16 ค่ะ พิมพ์ค่ะใน YouTube TikTok Facebook Instagram Line Official นะคะ เพื่อเข้าถึงทุกสาระสุขภาพเสริมภูมิคุ้มกัน รู้ทันโรคไปด้วยกันนะคะ โดยที่พิมพ์ TNN แล้วก็ HEALTH TNN Health นะคะ ก็จะเจอหมอดาวแล้วก็มีสาระสุขภาพต่างๆ นอกจากนี้ค่ะ ถ้าใครชอบความเฮฮาปาร์ตี้นะคะ TikTok ก็มีค่ะ แต่ TikTok ของหมอดาวส่วนตัวนั้นจะเป็น @prettydoctor ค่ะ คุณหมอน่ารักอะค่ะ pretty PRETTY แล้วก็ DOCTOR DO pretty doctor ดาวค่ะ ก็ไปดูหมอดาวเต้นก็เต้น นะนิดนึง โอเค และสำหรับวันนี้เดี๋ยวราตรีสวัสดิ์กันดีกว่านะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็จุกเสียดแน่นท้องเมื่อไหร่ก็อย่าลืมคิดถึงหมอดาวนะคะว่าปรับพฤติกรรมไปด้วยกัน โอเค คืนนี้ฝันดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ